โอ้ได้ไลฟ์ได้แล้ว โอเคกูได้แล้วกูได้กูไลฟ์ได้แล้ว
ไง
เออเนี่ยไลฟ์ไลฟ์ได้ ไลฟ์ได้แล้ว อันนี้ก็มันไลฟ์ได้ตั้งนานแล้วแหละ
มึงจะไล่มึงจะไล่ได้ไหมหรือไม่ไล่ก่อน
ไม่รู้กูจะไลฟ์สักแป๊บหนึ่งมั้ง จนกว่าจะจนกว่าจะตีแปดกูจะพอ อืม
ถ้าอะไรเดี๋ยวกูได้เลย
อืม
ถ้ามึง
เออเนี่ยไลฟ์ได้ ไลฟ์ได้แล้ว อันนี้ก็มันไลฟ์ได้ตั้งนานแล้วแหละ
มึงจะไล่มึงจะไล่ได้ไหมหรือไม่ไล่ก่อน
แบบไหนแบบไหน
แป๊บหนึ่งมั้ง
ไลฟ์ไม่มีหน่วงเหมือนเดิมเลย
กว่าจะตีแปดกูจะพอ
กูแนะนำนะ
อืม
ถ้าอะไรเดี๋ยวกูได้เลยไปดูคลิปที่เขาแนะนำ
อะไร อืม เออไม่เป็นไรไลฟ์กูจะไลฟ์แบบนี้ไปก่อนแล้วกันง่ายๆ จบจบ
ไม่มัน มันรู้สึกว่า
อืมมันรู้สึกว่าช้าใช่ไหมล่ะ
มันไม่มีแบบว่าคนคนดูอะ
กูไม่มีอยู่แล้ว
เข้าใจที่พูด
ไม่มีอยู่แล้วปะล่ะ อะไร
เหมือนเกมไปเอาสมมตินะ เหมือนเกมอะไรวะที่มันมีหน้าทหารคนหนึ่งหน้าหน้าแบบนั้นนะ
ไม่เป็นไรไลฟ์กูจะไลฟ์แบบนี้ไปก่อนแล้วกันอืม จบจบ
แบบนี้
อืม
ไม่มันก็ดูได้นะรู้สึกว่ารู้สึกว่า ก็ไม่ติดอะไรหรอกเพราะ
มันรู้สึกว่าช้าใช่ไหมล่ะ
มีแบบว่าคนดู ไม่มีแล้ว เออ
มันจะช้ากว่านะ
ก็ใช่แต่ถ้า แต่ถ้ายอดคลิปมึงมีดีๆมันก็แลนู่นเลย กูแนะนำนะ มึงหาคลิปใหม่ๆคลิปเกมหรือสมมติ มึงเริ่มแบบนี้ก่อนก็ได้เริ่มแบบว่า เอ่อสร้าง เหมือนมึงเอาคลิปคนหนึ่งมาแล้วก็มาพูดเสพแล้วแบบว่า
มันจะช้ากว่า
พูดแบบว่าให้มันตลกตลกอ่ะ
เออ
พอพูดตลกเสร็จมันก็เขียนมันก็ให้เครดิตเขาด้วย
อะไร
แบบนี้ก็ได้
โอเคแป๊บนึงแต่กูขอทำให้ stream กูเนี่ยมันเร็วก่อนตอนนี้มัน สถานะ stream มันอยู่ในระระดับแย่มึงเห็นไหม
สมมติ มึงเริ่มแบบนี้ก่อนก็ได้เริ่มแบบว่า
เออ
เอ่อ
เพราะว่ามันช้าเกิน
เหมือนมึงเอาคลิปคนนึงมาแล้วก็มาพูดเสร็จแล้วแบบว่าพูดแบบว่าให้มันตลกตลกอ่ะ
เออ
พอพูดตลกเสร็จมันก็มันก็ให้เครดิตเขาด้วย
คำเตือนนะตาปฏิบัติ ตามปาอัตตาที่ หกพันแปดร้อยโอเค กูก็ปิด stream
สุดแล้ว
เอ้ย
เย้ ก็เข้าแล้วเพื่อน
ไหนไว้ กูเปลี่ยน stream แล้วโอเคกลับมายอดเยี่ยมแล้ว เดี๋ยวเค แต่แม่งหมุนรัวๆเลยว่ะ
ไหนวะ สุดแล้วเหรอน้อง
โอ้ยรู้แล้วอะไรอยู่ พันแปดร้อยโอเค กูขอปิด stream
เอ๊
แม่งคำพูดคำพูดแบบนี้ไม่มีตังค์ฮะกูปิด
ไอ้เรา
stream อะโอเคกลับมายอดเยี่ยมแล้ว
ไม่ได้ว่ะทีมอ่ะ
กูรู้ว่ากูรู้ว่าตอนนี้มันมันยังมันยังทำงานอยู่แม่งหมุนเลยว่ะ
ไหนวะ กูจะส่งหัวใจให้มึงแต่กูส่งไม่ได้ว่ะ
ส่งไม่ได้อะไม่เป็นไร
ไม่ของคุณเป็น ไง
อ่าไม่เป็นไร แม่งคำพูดส่งคำพูดแบบนี้ไม่มีตังค์ฮะ
อ๋อ ไม่ได้ว่ะทีมอ่ะ
ส่งมือ ส่งมือให้ตัวเอง ตอนนี้มันมันยังทำงานอยู่ ส่งมือให้ตัวเอง
ไม่ใช่
บอกเป็นหยังดอก
กูจะส่งหัวใจให้มึงแต่กูส่งไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ของคุณเป็น ไง
เออนั่นแหละ ไม่เป็นไร ตั้งข้อ ต้องวัดคุณภาพ
อ๋อ
นั่นแหละมันดีแล้ว ส่งมือ ส่งมือให้ตัวเอง กูว่า
ทำไมคอมมึงรู้สึกว่าคอมมึงมันแหลกๆวะ
กูเล็กอีก
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 กูสิ้นสุดแป๊บนึง
กูจะส่งหัวใจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นสุด แล้วก็ค่อยเริ่ม